ครับผมสมาร์ท ดอท คอม นะครับ ตอนนี้ผมอยู่บริเวณชายทะเลนะฮะ ตอนนี้งานเข้าจริงๆครับผม เจอเกี่ยวนิดเดียวเองฮะร่วง ไม่เป็นแถบเลยฮะ เป็นนิสสันนะฮะ นี่นะครับทะเบียนนะครับ อันนี้นะครับที่เห็นเนี่ยนะฮะ ขี่มาเบาๆแล้วช้าๆหน่อยๆเดียวนะฮะ เกี่ยวนิดเดียวร่วง นี่นะครับ คือตอนนี้ก็เคลียร์กันจบแล้วนะครับ เป็นรถเก๋งนิสสันสีดำนะครับ ครับก็โอเคนะครับผม